มีแมวต้องมีโอ
ครับ
เป็นไงบ้างกับ มีโอ
ก็ ดีครับเพราะว่าจริงๆแล้ววันนี้มีโอก็มาจัดอีเวนท์ที่เซ็นทรัลเวิลด์นะครับแล้วก็จริงๆได้มาเป็นพรีเซนเตอร์มีโออะไรเงี้ยก็รู้สึก happy มากเพราะว่าจริงๆแล้วชอบรักสัตว์อยู่แล้วเราแบบเจอแมวเจออะไรเงี้ยรู้สึกว่ามันเหมือนกับว่าไม่ได้มาทำงานนะมันเหมือนกับว่าเรา มาเล่นแล้วเราก็ได้เหมือนกับว่าเติมพลังจากน้องๆกลับไปด้วยอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าชอบมากกับการเป็นพรีเซนเตอร์มีโอแล้วก็ตอนถ่ายทำอะไรต่างๆก็รู้สึกว่า happy มากครับ
เนี่ยแมวมันเจ้าฮิวใจยังไงกิน
แมวมันจริงๆแล้วแค่การมีอยู่มันก็ฮีลใจแล้วนะครับหมายถึงว่าแค่มันมาอยู่ใกล้ๆแค่เราแบบแค่มันเดินมาถูเราหน่อยแค่เราแบบได้ลูบหัวมันอะไรเงี้ยผมว่าแค่นี้มันก็เป็น พลังบวกอ่ะพูดยังไงอ่ะมันทำให้เรารู้สึกไม่เหงาแล้วเราก็รู้สึกว่าเหมือนผ่อนคลายไปด้วยอะไรเงี้ยครับ
แต่สำหรับคนรักแมวอาหารมันสำคัญมากเลยนะ
สำคัญมากครับต้องเลือกอาหารที่น้องแมวชอบในเรื่องของรสชาติด้วยแล้วก็หมายถึงว่ามีประโยชน์ด้วยอะไรเงี้ยครับผมใครที่ น้องแมวทานมีโออยู่แล้วก็จะรู้ว่าขนสวยตาใสแข็งแรงนะครับต้องมีโอมีแมวต้องมีโอครับ
อย่างมีโอเองก็มีผลิตภัณฑ์หลายรูปแบบทั้งอาหารเม็ดทั้งอาหารเปียกทั้งอาหาร่เลียอะไรเงี้ยขนมก็มีอะไรเงี้ย
ครับผม ใช ครับผม ขนมใช่ก็จริงๆแล้วผมต้องบอกว่า ก็เหมือนกับคนเลยเนาะเราก็มีอาหารหลายๆแบบเนาะมีอาหารที่เหมาะกับพันธุ์ของน้องแมวด้วยรูปแบบของขนหรืออะไรต่างๆเนี่ยทางมีโอเขาก็ใส่ใจแล้วก็คัดสรรเลือกมาให้เหมาะกับแมวทุกคนนะครับหมายถึงว่าไม่ว่าจะเป็นอาหารที่ให้สารคุณประโยชน์แบบไหนอะไรเงี้ยทางมีโอเขาก็มีหลากหลายทั้งรูปแบบด้วยอาหารเม็ดอาหารเปียกหรือว่าขนมอะไรเงี้ยก็ ให้ทุกคนเชื่อใจว่ามีโอเนี่ยนำสิ่งที่ดีที่สุดให้กับทุกคนแล้วก็พยายามจะทำให้ผลิตภัณฑ์ของเขาเหมาะกับน้องแมวที่สุดครับ
moment มีโฆษณานิดหนึ่ง หลายคนบอก ยิ่งกับแมวนี่คือมันไปกันมากน่ารัก
โอ้ยผมรักสัตว์อะเวลาแบบอุ้มแมวแล้วมันรู้สึกแบบ ฟินนะ
การทำงานวันนั้นเป็นไงบ้างฮะการถ่าย
ก็ค่อนข้าง smooth นะเพราะว่าจริงๆแล้ว วันนั้นก็ต้องเข้ากับน้องแมวทั้งวันเลยอะไรเงี้ยแล้วก็น้องแมวแต่ละคนก็ค่อนข้างน่ารักอะไรเงี้ยเพราะว่าต้องเข้ากับน้องแมวหลายๆหลายๆหลายๆตัวด้วยแล้วก็ character เขาก็จะไม่เหมือนกันบางตัวก็จะแบบ active บางตัวก็จะแบบเป็นแบบอ้อนๆอะไรเงี้ยครับ
เอาใจเขายังไงให้เขาแบบว่าเอออ้อนให้เขาหาเราอะไรเงี้ย
เราก็เขย่าเขาเขย่าเขาแล้วก็เอามีโอมาล่อ
เออ
ถ้าแบบสมมุติแบบอาหารมื้อย่อยวันก็จะใช้เป็นพวก เขาเรียกว่าขนมแมวเลียอะไรเงี้ยเอาไว้แบบเหมือนกับว่าคอยให้รางวัลเขาให้ขนมเขาบ้างนี่ครับ
เคยห้ามใจไม่ให้เขย่าแมว
อะไรอะไรนะครับพี่
เคยห้ามใจไม่ให้เขย่าเขาบ้างไหมคะ ได้ยินไหม
ห้ามใจไม่ให้เขย่าไหม
<laughs> เนี่ย
อะไรนะห้ามใจไม่เขย่า มันเหมือนมัน จริงๆก็คืออุ้มเลยฮะแล้วมันก็แบบ เพลินๆอ่ะมันก็ไปของมันเองอะมันเหมือนแบบกล่อมกล่อมมากกว่าอะไรอย่างเงี้ย ฮะ
อ่ะฝากกันแล้วกันกินสำหรับมิวคนรักแมว
ครับยังไงสำหรับใครที่รักแมวหรือว่ามีน้องแมวอยู่ที่บ้านนะครับก็อย่าลืมนะครับมีแมวต้องมีโอนะครับขนสวยตาใสแข็งแรงเพื่อสิ่งที่ดีที่สุดให้กับน้องแมวที่เรารักนะจ๊ะ ครับ
ครับ เพิ่งกลับจากพักผ่อน
ครับ
ที่ญี่ปุ่นเป็นไงบ้างที่
ก็ดีครับดีครับเป็นเบรก โพสสงกรานต์หลังสงกรานต์นิดหน่อย ฮะ
เป็นไงบ้างกับการได้มีโอกาสได้พักผ่อนจริงๆอะไรเงี้ย
ฮะก็ จริงๆก็เพิ่งจะกลับมาทำงานไม่นานเลยเพิ่งจะกลับมาทำงานได้ประมาณ ช่วงต้นเดือนอะไรเงี้ยครับแต่ว่าก็ค่อนข้างแน่นเหมือนกันเพราะว่าเป็นการเคลียร์งานในช่วงที่ไม่อยู่อะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าได้ไปพักผ่อนมันก็ได้เหมือนได้เติมพลังอะครับผมไปญี่ปุ่นมันก็สบายๆแล้วก็ ไปกินไปเที่ยวอะไรเงี้ยครับ
ทริปนี้เป็นใครเป็นคนจัด
ทริปนี้จริงๆผมเป็นคนอยากไปอะผมไปดูคอนเสิร์ตครับใช่ดูคอนเสิร์ต
ตั้งใจไปดูคอนเสิร์ตเลย
ตั้งใจไปดูคอนเสิร์ตที่เหลือเป็นของแถมอะ ใช่
เป็นไงทำไมเราอยากจะไปดูคอนเสิร์ตนี้
ก็จริงๆคอนเสิร์ตนี้มันเป็นคอนเสิร์ต ของ Earth Wind and Fire ครับแล้วก็หมายถึงว่าเขามีมาทัวร์ที่ญี่ปุ่นพอดีแล้วก็ รู้สึกว่าเขาเป็นวงที่เราชอบแล้วก็เป็นเหมือนแบบแรงบันดาลใจให้กับเราในหลายๆแง่มุมอะไรเงี้ยครับแล้วก็รู้สึกว่า เขาไม่ได้ทัวร์มานานแล้วแล้วก็รู้สึกว่าเขามาญี่ปุ่นรอบนี้เขามาแค่3เมืองแล้วก็ไม่รู้ว่าหลังจากนี้เขา จะทัวร์อีกเมื่อไหร่อะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าขอไปดูแบบด้วยตาเนื้อสักทีหนึ่งขอไปฟังสักทีหนึ่งก่อนแบบก่อนที่ไม่รู้ว่าจะมีโอกาสได้ฟังไหมอะไรเงี้ย
งั้นแสดงกินก็ชอบวงนี้มานานแล้ว
ชอบมากครับใช่ครับ
เก็บเกี่ยวกับประสบการณ์อะไรกับบนการโชว์บนเวทีของเขามาบ้าง
ผมว่ามันเป็นเรื่องของ inspiration ในด้านของ รสนิยมทางแนวดนตรีแหละผมว่าหลักๆผมชอบ Earth Wind and Fire มากอะไรเงี้ยแล้วก็อยากจะไปดูเขาตอนที่เขา perform live ด้วยว่ามันเป็นยังไงแล้วก็ energy มันเป็นยังไง arrangement หรือ detail ต่างๆอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าไปแล้วก็ได้ไอเดียได้อะไรมาหลายอย่างครับ
นอกจากดนตรีแล้วได้พักผ่อน
ได้พักผ่อนด้วยจริงๆไปดูคอนเสิร์ตวันเดียวแล้วนอกนั้นก็คือกินเที่ยวช็อปฮะ
ไปกี่เมืองครั้งนี้
ไปแค่โตเกียวโอซาก้า
สองเมือง
ใช่
กี่วันนะฮะ
ไปประมาณอาทิตย์หนึ่งครับอาทิตย์หนึ่งหกวันหกวันไม่ถึงอาทิตย์
ก็ยาวเหมือนกัน
ก็ใช้ได้ครับใช้ได้
กลับมาก็ลุยงานเลย
กลับมาก็ลุยงานเต็มที่ครับแต่ก็ ยังไม่แน่นมากยังไม่แน่นมากครับยังวันละนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยครับใช่
ถามถึงซองแดงแต่งผีนิดนึงเพิ่งไปคว้ารางวัล
ครับ
Audience Choice Award ที่ฮ่องกงมา
ครับ
เป็นไงบ้างพี่กับ
ข้อดีใจนะดีใจมากจริงๆแล้ว ไม่คิดว่าจะได้อย่างนี้ดีกว่าผมว่าไม่ ได้คาดหวังว่าจะได้อะไรเงี้ยแต่ว่าก็ดันได้มาเฉยๆอะไรเงี้ยเพราะจริงๆแล้วผมว่า จริงๆแล้วซองแดงแต่งผีก็เป็นหนังที่ อาจจะไม่ได้เข้าธีมของเทศกาลเท่าไหร่แต่หมายถึงว่าพอเป็น Audience Award แสดงว่าหมายถึงว่าคนเขาให้ feedback ที่ดีแล้วหมายถึงว่าเขาชื่นชอบหนังจริงอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่า ขอบคุณ แฟนๆทั้ง ชาวไทยแล้วก็ต่างประเทศแฟนทั่วโลกที่หมายถึงว่ามีโอกาสได้ดูซองแดงแล้วก็ชื่นชอบแล้วก็สุดท้ายเราได้รางวัลนี้มา
หนังในต่างประเทศยังทำงานอยู่ตอนนี้ในหลาย ๆ ประเทศเป็นที่เป็นอันดับหนึ่งอยู่ในหลาย
ครับ
ๆ ประเทศ
ครับ
ในฐานะเราในฐานะนักแสดงเป็นไงบ้างที่กับการกระแสตอบรับที่ต่างประเทศเลย
ก็ดีใจผมว่าความโชคดีของ ซองแดงแต่งผีคือหมายถึงว่านอกจากประเทศไทยอะไรเงี้ยเรามีโอกาสได้ไปเข้าโรงในหลาย ๆประเทศแล้วก็ทำให้ มันเข้าไปสู่สายตาของคนในหลาย ๆ พื้นที่อะไรอย่างเงี้ยครับก็รู้สึกว่า มันก็มี feedback ที่มันแตกต่างและหลากหลายนะหมายถึงว่าผมว่าวัฒนธรรมหรือต่างๆอะไรเงี้ยมันก็มีผลต่อรสนิยมของคนหรือว่าสิ่งที่มันอยู่ในหนังอะไรเงี้ยผมว่าก็ดีเป็นความสนุกของภาพยนตร์ที่เราได้เผยแพร่วิธีการแล้ว ก็วัฒนธรรมแล้วก็วิธีการภาพยนตร์แบบไทยอะไรเงี้ย
จากกระแสรางวัลได้มีโอกาสคุยกับพีบ้างไหม
พี่อะครับก็มีคุยบ้างสั้นๆอะไรเงี้ยครับเรื่องรางวัลอะไรเงี้ยครับ
เออ เขาดีใจไหมกับรางวัล
เขาก็ดีใจเขาดีใจมากเพราะว่าซองแดงนี่ก็ผมว่าเป็นหนังเรื่องแรกของเขาด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็พอได้รางวัลนี้มาเขาก็เหมือนหายเหนื่อยอะไรเงี้ยจริงๆก็หายเหนื่อยอยู่แล้วตั้งแต่หนัง on ออกไปอะไรเงี้ยแต่ว่าผมว่าได้รางวัลนี้มันก็เป็นกำลังใจแหละครับ
มันยังมีอีกหลายเวทีในการสำหรับหนังซองแดง ในการที่ไปฉายในเทศกาลต่างๆอะไรอย่างเงี้ย
ก็ผมว่า ก็ต้องรอดูเพราะว่าจริงๆแล้วหนัง บางเทศกาลมันอาจจะเหมือนกับว่าต้องไป premiere หรือว่าต้องเป็นหนังที่ยังไม่ได้ฉายอะไรเงี้ยผมว่าก็อาจจะต้องดูเป็นแต่ละที่แต่ละเทศกาลไปว่าเทศกาลไหนมีโอกาสหรือว่าเข้าไปได้หรืออะไรเงี้ยครับ
กับตอนนี้คาดหวังให้มันไปได้ไกลแค่ไหนอะ
ผมอยากให้มันไปถึงดาวยูเรนัสครับผม
เอ
ฮะใช่ฮะ
อ
คิดว่าจะใช้เวลาสักเท่าไหร่
ผมว่าสัก
ดาวดวงนั้น
100 ปีแสงผมก็รอได้ฮะ
อ่
เอ
ใช่ใช่
า
อ
ฮะ
แล้วมันก็จะรอด้วย
ใช่ถ้าพี่เป็นคนถามเดี๋ยวผมจะตอบให้แบบพิเศษ
เออ เล็กถามเลยเล็กถามเลย
<laughs> ฮะ
ไปตามไปต่อเล็กไปต่อ
ฮะ
อ่ะ
ฮะ
แฟนๆเขาถามถึงใกล้กับกดวันกดบัตรแล้วเป็นไงบ้างตื่นเต้นมากขึ้นไหมคะ
ครับผม ก็ตื่นเต้นนะครับตื่นเต้นนะครับผมตื่นเต้นนะครับ
อืม เออตื่นเต้นแบบไหน
มีโอมีโอ
เออ
ขนสวยตาใส
เออ
พี่ช่วยผมเต้นหน่อยสิตะกี้พี่เต้นสะบัดเลยนะ
เออเขาบอกว่าตอนนี้บิวกิ้นเอาลัทธิอะไรเอาไปเผยแพร่ให้น้องนิว
ฮะ
เออใช่ใช่
น้องนิว
บอยแล้วนะ
นิวชัยภักดิ์อ่ะ
เป็นลัทธิอะไรฮะ
เขาบอกเธอเป็นโค้ชให้เขาเวลาสอนเวลาสัมภาษณ์
สัมภาษณ์เหรอ
เขาเวลาสัมภาษณ์ให้ตอบคำถามแบบไหน
คุณสอนเขาเวลาสัมภาษณ์
ฮะ
เขาบอกว่าถ้าตอบอะไรไม่ได้ให้ปวดท้อง
อ๋อ
ปวดท้อง
ปวดหัว
อันนั้นพีพีหรือเปล่า
เขาบอกว่าบิวกิ้นเป็นคนสอน
จริงเหรอ
ใช่
ผมอ่ะไม่เคยปวดท้องหรอกครับ
อ่า
เพราะว่าผมอ่ะ กินมีโอผมแข็งแรง
เดี๋ยว
ฮะ เกี่ยวไหม
ไอ้จริงๆแล้วนิวเข้ามาคุยกับเราบ่อยไหม
นิวเหรอนิวจริงๆก็เป็นน้องที่รู้จักกันตั้งแต่สมัยอยู่นาดาวอะไรเงี้ยแล้วเขาก็เป็นน้องที่น่ารักมาตลอดอะไรเงี้ยเจอกันมาตลอดแล้วก็คอย connect กันอยู่ตลอดอะไรเงี้ยไปเตะฟุตบอลด้วยกันไปเที่ยวด้วยกันไป hang out กันอยู่เรื่อยๆอะไรเงี้ยครับ ก็จริงๆค่อนข้างสนิทกันอยู่แล้วประมาณนึงแล้วก็ดีใจ ที่วันนี้เขามีซีรีส์เจบอยแล้วเขาก็ประสบความสำเร็จแล้วเขาก็เหมือนกับว่าเป็นวันของเขาอะไรอย่างเงี้ย
เขาเห็นเราเป็นโค้ชเลยนะในการสอนเรื่องการสัมภาษณ์
โอ้ยเราไม่ได้เป็นโค้ชหรอกเราก็เป็นเพื่อนกัน
เออ
ห่างกันปีเดียวเองฮะใช่ อะไรนะพี่ อ๋อฮะ
แต่เขายกเราให้เป็นท่านพี่เลยนะ
เป็นท่านพี่เหรอ
เออ
ตายละ เลือกถูกคนหรือเปล่าเนี่ย
แบบนี้เราต้องรักษามาตรความเป็นรุ่นพี่หน่อยไหม
อะไรนะฮะ
เราต้องมีมาตรความเป็นรุ่นพี่นิดนึง
ผมไม่มีมากหรอกครับพี่ผมมีแต่ความจริงใจให้กับทุกคนนะครับผม ฮะ
อ่าก็ต้องมีอะไรไหม
ไม่มีแล้ว
ครับ
อ่ะโอเคนะอันเนี้ยโอเคนะ เอาที่คำถามจากทางบ้าน
อะไรนะ ครับ
เขาบอกว่าเรามีคลิปที่ถ่ายไว้ช่วงสงกรานต์คลิปลับยังไม่ปล่อยมาสักที
คลิปลับเหรอ
คลิปที่ถ่ายพีพีไว้เขาบอกว่าเดี๋ยวหลังสงกรานต์จะมาปล่อยให้ดู
เหรอ
จริง
ใครถ่ายฮะ
กินนั่นแหละถ่ายกินพูดเอง
เหรอ
อ่ะ
จริงเหรอ
วันสงกรานต์ไงที่คุณบอกว่าที่เขาบอกว่าคุณแกล้งเขาบอกว่าคุณมีคลิป
ฮะ ฮะ
เออ
ใช่ ก็เลยจะ
ปล่อย
ก็ผมขอประกาศตรงนี้เลยนะฮะว่า ผมพูดไปเรื่อยอะครับ มันฮะมีคลิปด้วยเหรอจริงเหรอ
อ่า
เอาเหรอ เดี๋ยวขอไปหาก่อน <laughs> ขอไปหาก่อนหรืออาจจะมีแต่ว่าจำไม่ได้ แต่ว่า ไม่น่าจะมี ใช่เหรอเคยพูดว่ามีคลิปเหรอ
ใช่เราบอกว่าเรามีหลักฐานเป็นคลิปวิดีโอ
มีหลักฐาน เป็นคลิปวิดีโอ
ใช่
แต่ไม่ได้ถ่ายวันสงกรานต์หรือเปล่าเป็นคลิป อย่างอื่น
เราจะได้เห็นไหมเราจะได้เห็นไหมเราจะได้เห็นไหมคลิปที่แบบแอบถ่ายอะไรเงี้ย
อะไรนะฮะ
snapshot
อาจจะได้เห็นแต่ว่าประเด็นคือผมยังไม่รู้เลยว่าคลิป อะไร <laughs> คลิปอะไรนะ ฮะ
เออ เอาแบบนี้
อ่ะเขาให้อัปเดต
ฮะ
คอนเสิร์ต
ครับ
เป็นไงบ้างตอนนี้ความพร้อม
ตอนนี้ก็จริงๆแล้วเริ่มซ้อมแล้วครับเริ่มซ้อมแล้วทั้งผมทั้งพี่พีอะไรเงี้ยแล้วก็ จะขายบัตรวันที่1 พฤษภานี้ครับผมก็เป็นคอนเสิร์ตที่ผมว่าใครที่มีโอกาสได้ดูซองแดงอะไรเงี้ยก็อาจจะอินกับคอนเสิร์ตนี้แต่ใครที่ไม่ได้ดูผมว่าก็เป็นคอนเสิร์ตที่ทุกคนดูได้แล้วก็เข้ามาถึงแล้วก็เป็นการเล่าเรื่องที่เอาธีมของงานแต่งงานจากซองแดงแต่งผีเนี่ยมาแตกต่อเป็นโชว์แต่ละโชว์ในคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยอาจจะเกี่ยวแต่ไม่ได้ถึงขั้นว่าเกี่ยวซะจนไม่ดูหนังไม่รู้เรื่องอะไรเงี้ยไงก็อยากให้ทุกคนมาดูกันเยอะๆครับ
ตอนนี้ไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วที่ถ้าเกิดเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์ในการเตรียมงาน
วันนี้แหละตอนนี้แหละครับจริงๆโชว์ทุกอย่างวาง
เรียบร้อยแล้ว
เสร็จแล้วครับผมแล้วก็arrange เพลงเสร็จแล้วบางส่วนบางเพลงแล้วก็ แบ่ง section โชว์เรียบร้อยเริ่มซ้อมเต้นแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็ กำลังจะเริ่มซ้อมร้องครับฮะ
แสดงว่า line up เพลงก็วางไว้เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยครับเรียบร้อยครับ guest อะไรก็เรียบร้อยแล้ว
แสดงว่าวันนี้พี่กินเต้นได้แน่
ผมก็เต้นได้ เท่าที่ทุกคนเห็นตลอดมาฮะ
มันมีคลิปพรีเดบิวต์ออกมาอีกแล้วอะ
อะไรนะฮะ
คลิปพรีเดบิวต์ที่เรางานโรงเรียนอะที่เราทั้งร้องทั้งเต้นกับเพื่อน
เพลงอะไรนะ
ตอนที่เป็นโรงเรียน
อ๋อ คลิปไหนฮะ
จำใส่ ที่ร้องเพลง คลิปร้องเพลงกับเพื่อนๆอย่างเงี้ย
เหรอ จริงเหรอ
skill เราเพิ่มขึ้นกว่าเดิมไหม
มีด้วยเหรอ
มี มามาสิ
อ๋อ ใช่ใช่ใช่ ฮะตอนนั้นมันคนละแบบไงพี่ก็เดี๋ยวต้องรอดูว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้าง ฮะ
สนิทกับร่างกายมากขึ้นแล้ว สนิทกับร่างกายมากขึ้นแล้ว แต่ช่วงนี้หูดับนิดหน่อย
<laughs>
คนมีความรักคนมีความรัก
สนิทมากขึ้นแล้วฮะก็ดีขึ้นเรื่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆฮะ ครับ
อย่างกับคอนเสิร์ตโปรโมทมันจะขนาดไหน
อะไรนะฮะ
คอนเสิร์ตการโปรโมท
การโปรโมทเหรอครับ ขนาดไหน
เช้ากลางวันเย็น
ก็เป็นไซส์ XL อะครับพี่เป็นแบบขนาดแบบ 4XL อะฮะ <laughs> ครับ อะไรนะฮะ
เออไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรครับ
โอ้ยทำงานนี้ได้ยินนะ
ฮะ
ทำงานนี้ได้ยินนะเมื่อกี้เราคุยกัน
อะไรนะพี่ ฮะ
เอออ่ะก็เดี๋ยวมีคลิปปล่อยออกมาเรื่อยๆเนาะคลิปโปรโมทคอนเสิร์ตอะไรอย่างงี้
อ่ะ เอาจะมีอีกไหมคลิปแบบโปรโมทคอนเสิร์ตเหมือนตอนคอนเสิร์ต
อ๋อมี เรื่อยๆครับมีเรื่อยๆก็จริงๆแล้วอาจจะมาในรูปแบบคลิปหรือว่าเป็นรูปแบบ อื่นๆด้วยอะไรเงี้ยจริงๆแล้วทางทีมออนไลน์ก็พยายามจะหาคอนเทนต์หรือก็วิธีการใหม่ๆให้รู้สึกว่ามันแบบไม่เป็น pattern ขนาดนั้นเลยครับ
ถ้าวันแรกเปิดมากดบัตรหมดเกลี้ยงปุ๊บยังมีไหมคอนเทนต์
มี น่าจะมีครับน่าจะมีแล้วก็น่าจะมีhint มาให้ดูเรื่อยๆครับ อ๋อ
อ่ะโอเคขอบคุณครับกินลูก <laughs>
ฮะ ขอบคุณครับ